Big C Place ฉะเชิงเทราโฉมใหม่เปิดแล้วค่ะทุกคนนี้เราจะพาทุกคนไปช็อปชิมชิลที่นี่กันค่ะเข้ามาก็ตรงไปที่โซนเบเกอรี่กันก่อนเลยโอ้เบเกอรี่ที่นี่เยอะมากน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะโซนผักผลไม้ที่นี่ต้องบอกเลยค่ะทั้งสดแล้วก็สะอาดมากๆตอนแรกเดินมาก็ไม่คิดจะซื้อกลับบ้านแล้วค่ะ
วัน เดิน โอ้โห ค่ะ ตอน
แต่ว่าครั้งนี้คงต้องซื้อกลับจริงๆค่ะ ไปต่อกันที่โซนอาหารสดและอาหารทะเลค่ะ ว้าว สุดยอด แต่ละอย่างละลานตามากๆ ทั้งสดแล้วก็สะอาดตอนแรกไม่คิดจะซื้อกลับบ้านแล้วค่ะ แต่อันนี้อยากซื้อกลับเลย
ตู้แช่เวลาเปิดออกมาหยิบของเนี่ยเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ
ไปเดินหาซื้อของกันต่อค่ะทุกคนเรียกได้ว่าที่นี่มีครบจบที่เดียวเลยไม่ว่าจะเป็นของกินหรือของใช้เรียกได้ว่าราคาย่อมเยามากเลยค่ะชอบทำครัวอยากจะมาหาของเครื่องใช้ในครัวที่นี่ก็มีเพียบเลยดูแต่ละอย่างสิคะน่าใช้มากๆเลยอ่ะทุกคนยังมีโซนจำหน่ายเสื้อผ้าบุรุษแล้วก็สตรีแล้วก็เสื้อผ้าเด็ก
ไม่ ใครที่ ดูค่ะ แล้วก็
ๆ ด้วยนะคะรองเท้าก็มีให้เลือกเพียบชุดเครื่องนอนก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่นี่ก็มีให้เลือกจัดเต็มอยากจะได้สินค้าชิ้นไหนสามารถสอบถามกับพนักงานได้เลย beauty เครื่องสำอางก็มีให้เลือกครบเดินกันมาสักพักก็หิวน้ำค่ะ
ค่ะ โซน แผนก เดิน
ไปหาของกินโซนพลาซ่าด้านหน้าทางมิสโดนัท
มี
เอ็ม เค ชาบูชิ เค เอฟ ซี โอ้โหเลือกไม่ถูกเลยค่ะก็ยังมีร้านอื่นๆให้เราเลือกซื้อของได้อีกตามใจ
ค่ะ
หิวแล้วก็ไปที่โซน food park กันต่อ ตรงนี้มีที่นั่งให้เลือกเยอะมาก แล้วก็มีร้านอาหารเยอะไปหมดเลยค่ะวันนี้เราจะมาขอนำเสนอร้านอร่อยร้านส้มตำร้านนี้เลยค่ะ
แต่วัน
ครัวอีสานโอ้โหแซ่บโดนใจสุดๆส่วนน้องแชปเปอร์ก็จะไปสั่งอาหารที่ร้านสกายลักค่ะเป็นข้าวหน้าปลาซาบะชิ้นโตๆก็ยังมีร้านอร่อยร้านอื่นอีกเพียบเลยค่ะ
สุด เป็น แล้ว
ทุกคนต้องไปลองกันแล้วโซนเมเจอร์ก็จะมีหน่วยงานราชการด้วยค่ะ
ถัดไปตรง
อย่างเช่นอำเภอยิ้มไม่แวะมาดูหนังก็คงจะไม่ได้ค่ะ
ถ้าจะ
ทุกคนดูน้องแชปเปอร์ยิ้มใหญ่เลยโรงหนังเมเจอร์นี่ก็น่าเข้ามากค่ะหรูหราสุดๆสถานที่ที่มาครบจบที่เดียวที่นี่เลยค่ะ
โซน อีกหนึ่ง
Big C Place ฉะเชิงเทรา